เสน่ห์มันจะเริ่มมาตอนไหนรู้ไหมคะ เสน่ห์เนี่ยมันจะเริ่มมาเวลาที่คุณ มีออร่า เวลาที่คุณมีออร่ามันเกิดจากการที่คุณรัก ใส่ใจตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเองดีในทุกๆด้านของชีวิต อยากพัฒนาตัวเอง แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่อยากเฉยๆ ลงมือพัฒนาปรับปรุงให้ตัวเองดีขึ้น จากนั้นน่ะเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ จะปรากฏ เวลาที่เสน่ห์ปรากฏนะ มันจะดึงผู้คนเข้ามาหาคุณ รวมถึงคนรักก็เช่นกัน จะเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย คิดจะพัฒนา แล้วเจอคู่ที่ดีต้องเริ่มจากการที่ดูแลตัวเอง รักตัวเองให้คิดเสมอว่าร่างกายคุณเนี่ยคือขุมทรัพย์พลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ดังนั้นนะคะ ให้ความใส่ใจและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ